รักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดีเอ้ยหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอด หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึด ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบฝีมือ ส่งกรอพี่หน่อยน้องคิดเธอว่าเอามือยอด บทรักรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา รักแก้วตาจนทีมมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี เดี๋ยวพี่มาเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอา หน้าแม่ยอด รู้หมดทุกคนเลย หมดทุกคนเลยแบบหน้าแม่ยอดยาหยี ก็น่าเต็มอย่างหาพระมาช่วยเลยกี่แหละ แกว่าเราเพลงไม่ได้แต่ว่าเพลง นี่แสดงว่าเพลงที่เราจบใช่ไม่ใช่ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง